ลุยเอาตอนนี้ได้
เอาละครับอ่ะช่วยกัน
ล้างพวกอันผู้เมื่อกี้
ช่วยกัน
ช่วยกัน
มีดอกสองอันนี้ดอกดอก
ช่วยกันครับทำอะไรเนี่ยทำ
อืม
เอ
ทำอาหารฉันเพล
อสวยคือลุงว่าง
ช่วยในนี่อื่น
วะ
อืมช่วยได้
ลุงว่างเออ
ไปแล้ว
นี้เลยเหรอ
สวยนะคะ
อืม
คอยช่วยเป็นตัวอย่าง
นายการนะ
โอ้ประกาศมาค่อยว่าลุงว่างคือจัก
ฮะเอาเลยเอาโอ้ย
ช่วยอย่าง
ช่วยเป็น
เลย
นี้
เห็น
ตัวอย่างนะ
เห็นช่วยไม่คือเดี๋ยวกินไม่ได้บอก
เออเอา
ไม่ได้
กินได้โห
คล้าย
กินได้
ว่า โอ้
ๆไม่คือกับประมาณนั้นแหละ
โห
นะประมาณนั้นแหละคือคือ
อามา
ยัน
อามามีนะ
ประมาณของลุงหว่างนั่นแหละ
ยันว่าช่วยไม่คือเลยยันกินไม่ได้เนาะ
กินได้กินได้
เฮ็ดเอียงเอียง
เออ
กินได้
เออคุณนายยอมนี่ปรุนนะเด้อ
คุณนายโยมนี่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 
ปรุนให้หน่อยนี่เอา
นะพอแล้วพอแล้วแกะ
อ้าวจะถือ
เอา
นี่มัน
อ่ะ
มะละกอ
ขาย ขายทัน
มามามา
ซอยก่อนเออ
เออ
อืม
เอาให้ออกเออเออเออ
เอาแล้วก็ซ่อม
เป็นยาวๆแล้วนี่บอก
และ
เอาเฮ็ดเอาเอียง
เอาได้นะเอาได้เลือกเอาลูดขอแต่มาออด
โอ้ย
อ่ะ
จะเดียว
เอาคุณนาย
บอก
ขอยื้อมาติดเดียวแล้วก็แล้ว
ซ่อมตัวนี้ก่อนก็ได้เลยใส่ก่อน
ฮะใส่ก้อนบ่
ซ่อมคือจะเผื่อออกมา
อืม
เฮ็ดเอียงเอียงไปมันก็ยาวไป
อีอีไป
เออนั่นแหละมันนั่นน่ะ
ยับไว้
อีเธอมาออดจะเดียวนึง
เออ เหาะแล้ว
มาเอายับมายับ
ยับไป
เออ
ออกยับออก
พูดเนาะ พอมอนยับไปพูดเจ้า
ฮะ
เจ้าเอา
ยับไปป่าอีก
ยับไปจังเลย
ลงเลย
เจ้ายับไปป่าอีก
เจ้าลงตู
บ่บ่แม่นบ่ตั้งเจ้าแห่งหลายผู้ยับไปนาน
เอ
ยับไปหน้า
เหลือ
สู
้ยเป็น
สิ
ดสูดมาสูดมา
ว่า
ทางนี้มันจับ
เดี๋ยวทางนี้มันจับปลา
อย่าบังเขา
เอาไปเอาไป
สูดมาเรื่อยๆเนี่ยเอาไว้มือเนี้ยเขา
เป็นเส้นมันไม่ใหญ่นะ
มาวัดนะครับ
เอาไปเอามา
มาทำบุญ
เอาไปแล้วเขาเองเนาะ
ในวันสงกรานต์
ใส่ยากแม่ไม่
ยับแล้วแม่ขึ้นยับ
ช่วย ช่วยทั้งสองไปนี้แล้วเป็น
ยับ
สูดมาหน่อยเดียว
อะไร พักเอา
ยับยับขึ้นมายับเข้ามายับเข้ามา
โอ้ยยังว่ายับไปกูยังว่ายับ
อยู่นี่ละนี่มันไปได้
โอ้ย
เออ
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 นั่งเลยได้ก็หนัง
อืม
ไปได้หน่อยสิเขากล้วยหัวมันอายเขาได้ไม่ได้หาย
ไม่ได้อายล่ะ
ควาย
ทำไม่ตัวหรอกควาย
โอ้
ควาย ถ้าถ้าเกี่ยวนั่นแหละโลก
เอ๊ะเอ๊ะ
มีแหนม
โอ้ย ใช่
ไหนได้
ไปขูดจนจวดโหลด ไหวก็มาถือ
เออ
ครับ
เฮ้ยในอันนี้ปันปันไม่ขาหนูจักมันหุ่นมาก
ถูก
เจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นแม่ค้า
มันก็ไม่ค้าแต่ก่อนตัว
บ่เฮ้ย
อยู่กกตูมฉันก็ขายอยู่
เออ
เอออาก็
โรงเรียนกกตูมตัว
ชมข้า
เออ
มันน้อยเกินไปแล้ว
เราเป็นแม่ค้าได้
จบข่าวนะ
เออสมพ่องาม
ฉันก็ขายอยู่กกตูมนะ
เรียนมานะบอก
เอ้ย
โรงเรียนกกตูม
เกินแล้ว
โอ้ยจักเอานะขักจะจักจักจะจะเซ่เฮ้ย
นี่มันหมดอันนี้บ่ดอกกระเจียวนะ
ว่าฉันไม่ได้เป็นแม่ค้าหรือเปล่า
เออ
ล่างมันดีได้ล่าง
ก็ได้
แต่ลูกฉันยังเล็ก
ล่างไร้น้ำ
เออ
มันที่ไหนได้ทำไม่ได้ล้าง
สมพ่อจะจัก
โพโสโพสามตัว
ถ้าจะจักมาหุ่นงามจ้ะ
บ่
อย่าโย่งเนาะลุงหวาง
มีได้เฮ้ยคือตรงไหน
เออ หัว
เออ
มีเฮา เรา
ของ
ที่จะชกแล้วเฮามีเฮากะ
จะมีเฮา มีที่เฮาไม่ใช่
ของว่าทำกินอยู่จน
อะไรความ
ตลอดเนาะตลอดชีวิต มันก็จักงามเลย
มีได้เฮ้ยมีงานได้คอยชก
เป็นความความหมอนหวัง
เออ ว่าอันเลยก็
ไม่คนไม่ตกเสนอ
อันเลยก็ไม่น้อยอันเลยก็
คอยไม่คอยกินแต่มะฮุ่งเด้อ
ทำไมเหรอพอมอ
โอ้ยก็จักแต่งอยู่นะ
ทำไมเหรอ
มาวันสงกรานต์นะ
อ่าใช่หมดมาไหว
เป็นมา เออมา
ก็มาแล้วเลยมา
มาถาเนาะ
เออ
เที่ยวไปเที่ยวมาได้กินย่าง
เออ
ยังว่า
เมื่อพุ้นเมื่อพี่เมื่อพุ้นเมื่อพี่ละคนหลายบ้าน
ก็มา เออ
ค่อยนะตักน้ำมันถึงมา
โอ้ยหน่วยมันตกถึงได้เลย
ค่อยนะตักมันถึง
เฮ้ยแก่แต่อันนี้จะอย่าง
ตักน้ำมันใจ
เจ๊อะไรไม่เอาเฮ้ย
แล้ว แล้วกันอย่างนี้
แล้วก็ซอยอันนี้นะครับเป็นสีเขาเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยนะ
เอาอันตาเอามา
เออ
กุนเชียงกุนเชียง
ว่า โอ้นึกว่าแหนม
เฮ้ย
ไม่ใส่
เออใครว่ามัน
เขาเขามีเอิ้นแหนมบ่
เชียงพอกินเมื่อวานนี่โลไอจน
แต่ลูกสาวไงไม่รู้แห้นมไม่รู้เนียงเนาะ
โอ ไหนเด้อ
อืม
ฟังได้เขาเว้าน่ะ
อืม
ได้ยินว่าเขาเว้าน่ะ
ไปยืมยืม
ลุงวางขอยืมอันนี้หน่อย
แป๊บหนึ่ง เออเออเออ
ใส่เขา
เอาฉันขาฉันไม่ได้ไปเวียกนะว่ะ
เขาจะจะไม่ได้ไปทำงาน
พ่อเฮ้ย
เป็นอะไร
เออ
ไปเฮ็ดเวียก
ไปวัดกก
เฮ้เบิด
นะบ่
ตูม
เฮ้เบิด
โอ้ยหมด
ระวังเลยเฮ้ย
อืมระวังได้ฟันมือ
มันมีเจ้าของที่ใกล้
หมดแล้วไป
ลูกนี้ก็ได้เด้อนี่
เอาเกี่ยวมือนะ
เออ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 
เอาเอาปลาลูกนี้
ว่า หุย
ปลาลงนี่ให้เธอ
ด้วยมึงตกชื่อนี่เห
เออเขาเราลงความเดือดผักอันนี้ก็โอ้ย
เฮ้ยน้อยเดียวนะว่ามาหุ่งนะบ่นะ
เออ
พอละเฮ้ยตามผู้ดีแซ่บ
ก็พอ
เออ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 น้อยมาหุ่งมันตกชื่อเลย
เอาจากนั้นล่ะ ตำลายไม่แซ่บ
เนาะหรือบ่
เนี่ยเนี่ย
ไปหาผู้เชี่ยวชาญมาได้บัดนี้
เนี่ย
เออ
เห็นชาติเพิ่ง
ชาติมีนะปะนกเด้อ
อาคอยเกิดมายังไม่เคยเห็น
เอามาแล้วต้องเอ็ดนะมันละได้อยู่ในหันได้จานละมาเอามา
คนนี้จะไปทำหมักมี่
ไหน
เอ๊ะ
เออ
เป็นกับก็ป้าหน่อยนะเอ็ด
ไหน
เมื่อเขาเฮ็ดไม่ได้
ไว้ทำมาเป็นได้มามีอะไร
จะเอาไหน
ปาดให้ฉันทำ
ว่า
มันมีเอสเออ
เห็นคอยเอ็ดไป
โทษหน่อย
เดี๋ยว
หั่นละ
เดี๋ยวผมจะปาดให้
หาน หาน
ปาดเออปาดให้
เออเออ
เออ
ค่อยค่อยจะทำ
หานเออ
ทานแล้วก็แมน
เออ
คอยนี่
ปาดปาดแปลว่าเผื่อเลย
คนไหนมันมี
ถ้าว่าปาดนั่นแปลว่าเผื่อแปลว่าผ่า
มันอยาก
แต่ป้าหน่อย
มีกี่หัว
ปาดก็แปล
ตองอันนี้ให้
เออ
ว่าผ่ามะหูเอ้ยผ่ามะ
ได้เขายำบูด
เออ
หูปามะแตง
ตอนมันเก่งขึ้นเดี๋ยวเลยก็ได้
เออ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 
ตัดตีมันเนาะ
เออเข้าไปซื้อบ้าน
ได้เลยใส่ชื่อแล้ว
ไม่ได้ซื้อบ้านนะ
ไปก็ยังมีซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ทำอันนี้ไปก่อน
ไปด้วย
ถามนี่แล้วก็
เฮ้ยอันเอามาไปในนี่
อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย นี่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 
แม่ใส่มันดอกดอก
เดี๋ยวเราว่า
มาก
มีไหนอันนี้ก็เอสอันนี้ก่อนมันใช้ไว้
ตอนนี้ก็กำลังจะช่วย แม่ครัวอยู่นะ
เห็นกระมังขาวๆเลย
ช่วยแม่ครัวช่วยแม่ครัว
ฟ้าตรงนั้นแล้ว
มันไม่ไหวเนาะ
เออ
ให้ลุงหว่างช่วย
เออ
ไปไหนรถนะ เออ ก็ก็เอาลำดับไหน
เอ็ดบทนี้นะ
เอา
อ่าน
ไปน้ำ
ไปเอาเองเลย
ต้องตายเลยช่วยช่วยเหลือตัวเอง
ช่วยเหลือตัวเองลูก
ลุกไม่ได้
อืมมีได้ก็หมอน
นี่ก็ฟ้อง
ช่วยเหลือตัวเอง
ถ้าใบเดียวก็
เฮ้ยเจ้าก็กวาดอันนั้นไปแล้วก็แกะแล้วก็ช่วยมันมัน
อะไร
มีปลาก็เห็นไหม
เออเออ
ป้าลูก
เออเออ
ไป
เดี๋ยวเราเอาชิ้นใหญ่เขาเลย
จำลืมแบบนี้
ทำมันละ
ว่า
อ่ะเดี๋ยวไปขวา
เออเดี๋ยวสดายกไปสดายกไปนี่ไป
มันเสียแล้วบอกเจ้า
หาผา
อันนี้นี่ผ้านี่นะ
เดี๋ยวเอ็นอันนี้จะไปผ่านมามีเฮาน่ะ
นี่ผ้านี่
เดี๋ยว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 
โศกไม่หนู
เอาไปเสียสามอันเนี้ยดิ
เดี๋ยวจับ
เอ็นนี้สักคน
คนทำ
เออมันมีมันมันเป็นอย่าง
เอากันมาวิธีเลยมันก็หืนได้เอง
อืม
ดีจะคือ มันมีนะ
บอก
ว่าละมาจะน้อยนะฮะมัน
มา เน็ตมือที่ตัว
มาแล้วก็มันมีน้อยๆจะมีได้สิ
มันมีจักน้อย
เขาเอาย่ามเขาผ้าเขาก็เอาอัน
มันมาแล้วมันต้อง
เรียกว่าเอา
เอาดังมันออก
เยอะ
เออ
นี่นะ
แล้วก็เอาหา
อันนั้นคือคือ
เอานวลไฟมา
บ้าไม่ได้เอาไหน
เรื่องละมีก่อน
เอานวลไฟมาเช็ด
เอาปากมัน
อย่างนี้
เออ
น้อง
บอกเอากาบมัน
เออเออเออคอยเนี่ยเอาเดี๋ยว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 
ปากมัน
เดี๋ยวหาใหม่ได้
อืม
เออไปหาไป
แก้วเริ่มมีด
ที่จะป้า
หามีด
อันนี้
นี่ก็
สามไข่
เฮ้ยบานา
นี่ก็ปาก ปากขึ้นเสียงอยู่ ซอยซอย ซอยขึ้นเสียง
แล้วก็ทำหมัก
หั่น
หั่นมา
เออเขาเอิ้นหั่น
หั่น
ไข่
เออได้หลาย
เอามาซอย
มันมันหลายอย่างเว้าเหรอ
เอาหมดเลยบอกมา อ่ะค่ะ
นี่
พอล้างมันหลายอย่าง
ที่เลย
มันหลายอย่างนะ
เอาแกะแล้วไง แกะเบิดแล้วบอก
หืม
ถามพี่แกะเบิดแล้วพ่อสักก้อนเอาสร้อย
พ่อ พ่อ
นี่บอก
เอาแค่อันเอาออกมานี่ก็พอ
เออสร้อย เอาแต่ออกมาเออตอนนั้นไม่ต้องตัดตัดแล้วบอกลุงว่าง
ใช่
เดี๋ยวเลยตัวนั้นน่ะ
ยัง
ย่าง
ยัง
หรือถ้ายังไม่ตัดก็ไปใส่ถุงไว้
เออตัวนั้นพอ
อันเอาไว้ตัว
ซะ
อืม
ชุ่มไม่ตัดละตัดแล้วช่วย
เออ
อืม
เอาบอกพี่เขานะ ขออนุญาตนะบอกพี่นี่ละ
มันเยอะหมดนะ มันหลายวันหมดถึงหมด
เอาไว้ทำวันใหม่
เอาไปแกงอันเนี้ย เขาทอดอะไรมันไม่
แกงได้เลยคุณลุง
หืม
แกงคุณเชียงนะบอกว่าเขาในสูตร
แกงกุนเชียง
สูตรว่ายังไงใส่อะไร
เก่งเลยเลย
เออ
บ้าง
ก็ใส่ผักใส่พริก
ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะเพราะมันหวานอยู่แล้ว
เออแล้วก็ใส่อะไรอีก
เออ ก็ธรรมดาแล้วก็ใส่
เสื้อทุกอย่างไม่มีเฮาอยู่เสื้อ
ใส่ผักอีทูอีแตน
พริกใส่เกลือธรรมดาเรานั่นแหละ
ไม่กินขยันกินบ่เป็น
อืม
ขยันมันเบื่อ
อืมโอ้ย
โอ้ย
แกงรวมมิตร
โอ้ยแก่ให้น้องเห็นแต่เขาโทษ
ฝีมือแซ่บ โอ้ย
กระท่อมได้ยินมื้อนี้แล้วคอกา
คอย แกงกันแล้วคอย
ได้ยินบอกคอกระท่อมได้ยินมื้อนี้เด้อ
เฮ้ย
คอยแกงมัด
เตะนะ
ลุงหว่างนะลูกใครลูกยายโกงนะคะ
อืม
นี่นี่มาทางนี้เอาไปตรงนั้น
เออ เออ
ใส่ทุกอย่าง
ไปทางคุณบอก
ทำตรงนี้
ทั้งลูกดีทั้งอะไร
ฉันจะปอก
ว่าไปไป
เออ ลูกยายกองนะคะลูกยายกองนะคะเออเออเออ
อืม
เอา
ยกเข้าไปเลย
ลูกเยายหอมอ่อนเยายหอมอ่อนไม่ทาใส่ลูกยังใส่เลย
นะ
เออ
ไปถามมะมิบัดนี้
อะไรที่ว่าอร่อยก็ซอยลง
เอาละครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ
แม่หนูให้ทาน
เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ
ทำไมจบคลิปเร็วจัง
เออเอาเอาแค่แปด
ตามที่ว่าอาหารมาทางนี้
ไม่ไม่ไม่ค่อยมา
นาที
แต่นาทีครบแล้ว
ทำนะ
เออ
บอ
บางที่นะค่อยไม่ทำนะ
ครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเอา
เจ้าทำ
บ้าน
คลิปใหม่นะครับ
แล้วให้ลุงว่ะ
จะเอาผงย่างนะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
น้ำมันพืชใส่รวยเอาเบิด
ก็เหรอ